สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ ทุกกูทุกคนครับผม มันมีโอกาสได้ออก ไม้ครับ มาตาม สองกุกคารมครับผม หมายลงฝ่ายครับ หมองเก้าครับที่เก้าเวลาเดิมครับผม สภาพไม้ครับ สภาพไม้ป่าเมืองครับ บ่ได้ยินเสียงครับผมสองกุก นั่นเขาได้ตัวไปแล้ววะพี่น้อง เงียบชิบเลยครับ สองกุกเข้าร่มหาย ฝ่าไม้ครับ พาเจ้าเพชรมาครับมื้อนี้ เจ้าเพชรกับเจ้ารถพ่วงมา ได้ยินแต่เสียงนกต่อครับ ขึ้นไว้แล้วครับ ขึ้นไว้แล้วเจ้าเพชรก็ขึ้นไว้แล้ว รถพ่วงก็ขึ้นแล้ว ท่านมีนกมารวมอยู่ครับ รอติดตามครับผม มาสิมานบ่มื้อนี้ ตามครับ นกรวมเจ้าเพชรแล้วครับ มื้อนี้ฟ้าเจ้าเพชรพอออกปลาครับผม ในเวลาเอานกลงแล้วครับผม มืดมาแล้วครับ มืดเลยมืดเลย ไม่ได้นกลงแล้ว มีแต่นกต่อครับผม นกต่อคู่กอกกอกอยู่ นกป่าก็อยู่ห่างๆ ไม่มีนกสูครับ เงียบเก็บ สิบโมงครึ่งครับ ได้เวลาแล้ว โอ้ โอ้ย มาเหยียบแล้วยามได้อีกหมานแล้วครับเพชรหมานแล้ว เอาเบิ่งตัวตนครับผม เจ้าเพชรตบเด็กครับมือนี้หมานวัยรุ่นครับ ลายข้อกำลังขึ้นหมานอยู่ครับ ตบเด็กครับผม มือนี้เจ้าเพชรหมานหนึ่งแต้มครับ ได้เวลานกลงแล้วครับผม วันนี้เจ้าเพชรหมานหนึ่งแต้มครับ สิบโมงครึ่งแล้ว ขออนุญาตปิดคลิปครับ มื้อหน้าว่ากันไหมหมานึกเก่าครับเจ้าเพชรมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ